เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร มนตาเซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
ฮิฮิฮิ
ให้เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพักใสให้เธอเป็นคนของใจ
โอ้โห
หรือปะเอาไม่จบให้จบอะครับ
ว้าว
กำลังสนุกเลย
มึงเป็นใครอ่ะ
หลวงพ่อมันคือโอ้โห
อะไร
ขอบใจนะ ขอบใจมากเลย ทำวัดเหรอ
เพลงอะไรนะคนเป็นไข้อะไรนะ
เอา คนของใจ
ไอ้คนของใจ
แนะนำนะถ้าฟังต้องฟังพวงมาลัยก่อน
ฟังทุกวัน
ฟังเพลงพวงมาลัยของสอนรามแล้วก็มาฟังคนของใจเพราะว่ามันคู่กันพวงมาลัยคนของใจไง
เจ้าดอกไม้ประเดียวจะหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เขาเต้นดีๆหัวหน้าเขาเต้นออกจะสวย
เอากูมือพันน่ะ
หลวงตาตกใจครับ ไหนบอกไอ้โมยังไม่ออกไง
โยมงานนี้มีซีอุยด้วยโยม
เพื่อ ท่านผู้ชมครับ
กูก็ว่าอยู่แป้งกูหายไปไหนอยู่ที่หน้าตาคนนี้นี่ คุณเอ้ย VIP เนาะอยู่หน้าเจ้า จะภาพวานระวังหลังให้ผมด้วยนะเผื่อเขาจะมากินไส้ลิเก จะ
โอ้โหคุยรู้เรื่องด้วย
โอ้โหหัวใสว่ากูอีก น่าจับแต่คนนี้เป็นพระว่ะ ไงละโยมเห็นพระเห็นเจ้าเดี๋ยวนี้จะยกมือไหว้มานั่งขำกันซะแล้ว พระไม่ใช่ตลกโยมขอออกตัวแทนลิเกเด็กคณะสอนรามน้ำเพชรนะน้ำเพชรนะเราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนพระลิเกนะโยมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับของรางวัลนะครับโอ้โหขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ จ้าจ้านะรู้จักพี่คนนี้ไหม สภาพนะ ทักทายสวัสดีครับ จับมือหน่อย นั่น จับมือหน่อยจับมือหน่อย ครับเนี่ย จะกินเราเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยคุยกันทำวัดโยม สาธุสาธุ นะโมนะโมนะโมท่องนะโมนะมันโก้จริงๆ
ท่องนะโมแล้วมันโก้จริงๆ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมอย่าทั้งไกลละไกลตื่นตอนเช้าคว้ามอเตอร์ไซค์บิดมิดไม่สะใจโอ้โห
โอ้โห
เฮ้
ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่เล่าบาใส่ไว้ที่ตะแกรงหน้ามาคนเดียวมันเปลี่ยวอุราเลยชวนชีมาเธอหิ้วเป็นโต ฉันข้าวเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ฉันข้าวเพลซื้อมาม่าไว้กินตอนเย็นตกดึกใช้เนนซื้อเย็นตาโฟ
ว้าว
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงมุปมาภวตุสัพพมังคลา
มาแล้วครับถึงเวลา
ให้เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร มนตาเซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
ฮิฮิฮิ
ให้เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพักใสให้เธอเป็นคนคงใจ
โอ้โห
หรือเปล่าเอาไม่จบให้จบอะครับ
ว้าว
กำลังสนุกเลย
ไม่ใครอ่ะ
<laughs> หลวงพ่อมันคือโอ้โห
อะไร
หลวงพ่อทำอะไรอยู่อะ
ทำวัด
ขอบใจนะ ขอบใจมากเลย ทำวัดเหรอ
เพลงอะไรนะคนเป็นไข้อะไรนะ
เอา คนของใจ
ไอ้คนของใจ
แนะนำนะถ้าฟังต้องฟังพวงมาลัยก่อน
ฟังทุกวัน
ฟังเพลงพวงมาลัยของสอนรามแล้วก็มาฟังคนของใจเพราะว่ามันคู่กันพวงมาลัยคนของใจไง
เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวจะหายไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เขาเต้นดีๆหัวหน้าเขาเต้นออกจะสวย
เอากูมือพันน่ะ อย่าพูดมากนะเดี๋ยวจากคนนี้กินนะ
หลวงพ่อช่วยผมหน่อยครับ
เจ้าภาพ ไหว้หลวงพ่อแล้วเลยไปไหว้เจ้าอาวาสด้วย
ยังไงช่วย
ไปไหว้
อ๋อเอสเหรอครับหลวงพ่อเขาให้รางวัลเนี่ยเห็นไหม
อะไร โอ้เต้นแทบตายกูไม่ได้รางวัล
เขาให้เจ้าของเพลงขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับหัวหน้าก็เพลงพวงมาลัยตอนนี้ยอดวิวก็กำลังไปได้สวยแล้วก็ของน้องเอสคนของใจ
ขอบคุณครับ ครับปล่อยเมื่อวานนี้
ฝากต่อด้วยนะครับเพลงของน้องเบลต่อจากน้องเอสซิงเกิลใหม่เดี๋ยว
ครับ น้องขอบคุณครับ เพลงอะไรครับหลวงพ่อ
ของน้องเอสเพลงอะไรนะ
คนของใจ
ของเบลคนจันไร เดี๋ยวมีท่าเต้นครับเดี๋ยวมีท่าเต้น
เต้นยังไงครับเต้นยังไง
ใคร
พี่ดูมันจะมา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 
มึงส่งเลยกูนังหนาวบิ๊ก
เชิญครับ
ครับ
ขอบคุณนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่ขอบคุณครับ อภิวาทนาทีเลตนิจวยพุทธาปจายโนจตารวยอายุอนวยสุขวยพระรวย
ว้าว
รวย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 ขอบคุณคุณย่าครับขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆทุกคนเลยนะครับ
อะไรนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับมาเป็นพวงเชียวขอบคุณนะขอบคุณครับ
โอ้ ได้เยอะเลยแล้วจะใช้หมดไหมนะหลวงพ่อ
ได้ ไอ้ แบงค์ประเทศอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแลกธนาคาร
หลวงพ่อครับข้างหลังอีกครับรับแล้วข้างหลังด้วย
น่าจะเป็นเงินต่างประเทศ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดีจังเลยน่ารัก ขอบคุณนะครับ
ครับ
ให้ได้นะครับถ้าใครจะให้แบงค์แบบนี้ให้น้องเบลได้เสมอเลย
สาธุครับ อายุวันหน่วยสุขวยพระรวย พุทธวยธรรมวยสังโฆจ้ะ มึงมาแจกอะไรกูลิเกมบ้าเปล่าไม่รู้ดิ นี่ดิ
หลวงพ่อ
เอา ไง
ผมน่าเดือดร้อนมา
เป็นไรอ่ะ
ต้องการพึ่งหลวงพ่อนี่แหละ
พึ่งพระ
ผมมีเรื่อง
เป็นไงแล้ว
ผมถูกฟัน
ถูกฟัน
ครับ
ครั้งแรกปะเนี่ย
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกฟันนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
มีเลือดไหม
มีครับ
ครั้งแรกก็จะมีเลือดอย่างนี้แหละ มันจะซิบซิบเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
จ้า
มันฟันตรงไหนอ่ะ
ฟันข้างหลังครับ
ฟันข้างหลัง
ใช่
อันแน่จัดเล่นท่ายากซะด้วย ฟันหลังหน้าไม่ฟันนะมันฟันกี่รอบปะเนี่ย
ฟันสองรอบครับ
นี่จันไรมีเบิ้ล ฟันสองรอบเนี่ย
หลวงพ่อหมายถึงอะไรครับเนี่ย
เอามีดฟันไง
ใช่ผมมีเรื่องไงจังหวะผมหันหลังมันฟันข้างหลัง
โอ้มีเรื่องมีราว
ใช่
เอาอย่างนี้นะตัดอกตัดใจยุคนี้สมัยนี้มันน่ากลัวบวชซะ
โอ้โห
บวชพระนี่ไม่ต้องกลัวตายเลยพระไม่มีวันตาย
หลวงพ่อพูดสีสัวพูด
จริงๆพระไม่มีวันตาย
พระไม่มีวันตายที่ไหนก็มีตายจริงๆอ่ะ
ไม่มีหรอกมีแต่มรณภาพ พระไม่ตายไม่เคยเห็นพระตายเพราะมีแต่มรณภาพตรงนั้นเนี่ย บวชพระดีกว่าผมเนี่ยจริงๆผมไม่ได้อยากบวชเลย
อ่ะแล้วบวชทำไมอ่ะ
พ่อแม่ผมมีตังค์เนี่ยแถวนครนายกเนี่ยรวยจัดไม่มีใครสู้ผมได้อะ
จริงปะเนี่ย
พ่อนี่มีนาไม่รู้กี่ไร่กี่ไร่บ้านไม่รู้กี่หลังเป็นกี่หลังรถไม่รู้กี่คันเป็นกี่คันเอามากองรวมกันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
แต่ด้วยความที่ผมมาบวชเนี่ยผมจำใจจริงๆคือผมเนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะพ่อกับแม่ตายไปสมบัติต้องเป็นของเรา
ยังไงอ่ะ อ่ะ
อยู่ไปอยู่มาไม่นานเฮ้ยแม่มีน้องโผล่มาคนเว้ย
อ๋อ
นึกในใจด้วยความโลภมันครอบงำไงไอ้น้องคนนี้ต้องมาแย่งสมบัติเราแน่เลยตัดสินใจวางแผนถ้าแม่นอนหลับเมื่อไหร่เดี๋ยวกูเอาไซยาไนด์เนี่ยทาที่หัวนมแม่
อ่า
ไอ้น้องดูดยังไงก็ตาย
เออ
พอแม่หลับเท่านั้นแหละผมก็เอายาไซยาไนด์ไปทาที่หัวนมแม่
เออ
ตีสองแม่ร้องลั่นบ้านเอ๊ะช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องคนเล็กเล่นเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อกูตายท่าเนี้ย ตาย
โอ้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรามาบวช
ครับ นั่นแหละฆ่าพ่อ
ไม่เป็นไรพ่อป่านนี้ไปเกิดแล้วมั้ง กี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว
มันไม่ต้องไปร้องไห้เสียใจหรอก แล้วแต่มันน่ากลัวนะเรื่องนี้จำไว้เป็นบทเรียนได้นะน้อง
มันน่ากลัว
อันนี้พี่ขอพูดอนุญาตพูดถึงนอกเรื่องนิดนึงเนี่ย
นอกเรื่องไหม
เห็นเองทะเลาะกับเมียเองบ่อยไง
บอย
เดี๋ยวว่ากลับไปบ้านเมียมันจะทาไว้แล้วมึงกลับไปไม่ดูไปดูดตายหานะเบล มึงระวังนะน่ะ
แก้วนะ
เออ
เคยวางแผนฆ่ามันมาหลายครั้งแล้ว
<laughs> แล้วมาพูดเลยเขาก็รู้หรอก
ก็นี่เนี่ยเรื่องนี้แหละกลัวว่าเมียจะฆ่าผัวและช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยอ่ะ
เออเห็นอยู่
มันจับได้ว่าเอฟพระ
โอ้โห
ตอนแรกก็สืบสาวเราเรื่องไอ้ห่ามันรู้ได้ไงว่าเราเอฟพระวะอ๋อมันรู้ทีหลังคือรู้จากพวกมึงนี่เอง อำซะจนเป็นเรื่องจริงอ่ะที่นั่นก็จะฆ่ากูจริงๆไง
กันเราต้องยอมรับลูกผู้ชายเกิดมาผิดก็ว่าผิดยังยอมได้เขาก็ให้อภัย
ผม มันไม่ได้อะดิ
คนไทยใจดีถ้าเราเอฟจริงเราก็ต้องยอมรับความจริง
ใจ กูก็เอฟจริงไงกูก็รับแล้วนี่ไง
เออ
แค่นั้นแหละคนของใจ แล้วทีนี้วางแผนฆ่าเมียเลย
เออ
กูฆ่าพ่อไปแล้วกูไม่มีอะไรจะเสียนี่กูจะฆ่าเมียเลยก็เลยไปปรึกษากับมือปืนถ้าผมจะฆ่าเมียผมต้องยิงตรงไหนเม็ดเดียวจอดอะ
โอ้โห
มือปืนบอกเลยนี่ผู้หญิงอะนะหัวใจมันจะอยู่ตรงข้ามกับหัวนม
เออ ใช่
เราเล็งไปที่หัวนมมันยังไงก็โดนหัวใจตัดหัวใจตาย
จังหวะเราทำมือแบบนี้
อย่างนี้เนี่ยมึงก็จะเอาเข้าเพลงมึงให้ได้อะ จะเอาเข้าเพลงมึงให้ได้เลยไอ้มือปืนบอกว่า
เอา
เล็งไปที่หัวนมโดนหัวใจแน่นอน
เรียบร้อย
วันนั้นแก้วนั่งซักผ้าอยู่
อืม
กูก็เล็งเลยนั่งประทับตาเลยกำลังจะยิงเลย
อืม
ปัง เชื่อไหมไอ้แก้วรอด
เฮ้ยมันจะรอดได้ไงก็ยิงโดนแล้วมันก็ตายอ่ะ
ก็จะโดนหัวนมนี่แหละแต่มันเฉียดไปโดนหัวเข่ายังไงก็ไม่รู้ มันนั่งอย่างนี้ไง หายดีไม่โดนนะแข้ง จริงแล้วมันล่วงเพะมันเนี่ย
พ่อก็ซื่อจริงๆ
จริง
ก็เข่ามันบังอยู่
รอบสองก็ยิงเหมือนกัน
จริงป่ะ
วันแรกไม่ตายวันที่สองยิงใหม่
ตายไหม
ไม่ตายเข้าที่สีข้าง
เอามันจะมาสีข้างได้ไงอ่ะ
ก็แก้วขมวนนมมาพับ โดนสีข้าง นี่เป็นไงตุงเป็นถุงกาแฟเลย <laughs> ชอบ ชอบนะ
ไม่ใช่เห็น
อะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวกูมึงชอบ ว่ะ
ไม่ใช่ผมเห็นภาพไงคนบ้าบอเลยมัน
มันม้วนไง
โห แต่ว่าอย่ามัน
เอาจะ
แล้วถามหน่อยอะ
อะไรอีกอะ
ตอนแรกเขาก็สวยเพราะเขามีลูกเขาก็ต้องเป็นธรรมชาติของผู้หญิงอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเคยคิดจะเลิกลากันไหมทะเลาะกันเคยไหม
ไม่เคยหรอกไอ้ทะเลาะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าบาปไปเมียผมดีนะ
ยังไง
ทะเลาะกับมันทีไรอ่ะมันไม่เคยด่าเราเลยอ่ะ
มันก็ดีแล้วประเสริฐมากที่มีเมียไม่ด่าเรา
มันด่าแต่คนพ่อคนแม่กูอ่ะ กูก็อยากให้มันด่ากูมั่งมันไม่ด่ามันด่าแต่พ่อแม่ ดีเนาะ เอาไงโอ้นี่ลูก หายมาเป็นสาวลำวงเลย ลูกลิเกเนาะ
ลูกลิเก
มีอะไร
ลูกชาย
เพชรแวบเชียว
ฝากเด็กไว้หน่อย เวลาเด็กโตแหวนที่เด็กให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไปเจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
ได้ ลูกผู้ชายเนาะ ผู้ชาย
เล่นมาตลอดต้องขำมุกลูกผู้ชาย
เดี๋ยว
เอาทำไมอ่ะ
อุ้มเด็กให้มันดีได้ไหมเนี่ย
ก็นี่ไงประคองมันอยู่เนี่ย
มันประคองเด็กก็ประคองอย่างนี้ดิ
ก็มันมือนี้ถือไม้มึงจะเอายังไงเอาไปเลี้ยงไป
เฮ้ย
เอาไปเลี้ยงไป
ลูกผมโตมาเป็นพระเอกนะ
ก็รู้แล้วพระเอกที่ไหนไม่ลำออกมาแข้งลาขาหักหรอก
เฮ้ยไปล่วงหน้าเนอร์กระแทกนะ
เลี้ยงไว้ให้ เลี้ยงไว้ให้
ฝากไว้ด้วยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ผมต้องไปธุระด้วยไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึงผมเกิดศึกสงครามผู้หญิงอีกคนนึงเขารอความช่วยเหลือจากผมโอ้โห
ก็ให้มันออกกำลังกายบ้างมันเป็นไรวะมึงจะถนอมอะไรนักหนาเนี่ย
พระเอกอะเนี่ย
ก็พระเอกก็ดีทำไมล่ะพระเอกโตขึ้นมาทำแบบนี้ไม่เป็นไง
เขาโตมาเป็นสอนรามอะเนี่ย
สอนรามเนี่ยทำไมร้องให้ทำมั่งเขาทำไม่ค่อยเป็น ทำมั่ง ดูว่า
ฟังผมนะ
ฟังอยู่
แหวนที่เด็กเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไม่เจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
ใส่แหวน
ผมไปนะ
เจ้าดีเจ้าดี โอ้โหนี่ตอนเย็นขับรถมาหารถติดกันละนาวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขับมาไม่ได้อ่ะมันขวางอ่ะ
อะไรขวางอ่ะ
ก็กูขับผ่านหินกอง รถติดเป็นแถวเลยหินกอง จริง นี่นึกถึงวิหารแดงอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง วิหารแดง
ไปนะ คุณพ่ออย่าลืมลูกผมนะลูกผมโตมาสำคัญที่สุดแหวนที่เด็กให้เด็กใส่แหวนนะ
เอ้ยนี่เดี๋ยวอีตอนลิเกเลิกไปแวะไหว้ท่านเศรษฐาเขาหน่อยนะ
ใคร
ท่านเศรษฐา
เขามาเหรอ
บ้านเขา
ทำไมรู้ได้ไงว่าบ้านเศรษฐา
นครนายก มีป่ะมีป่ะ
ไม่เอาไม่เล่น
มีป่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ
เจ้าดีนะ อย่าร้องนักเลยเกลียดชุดมึงจังเลยเนี่ย